ไอคนนี้มันด่านางอีกแล้ว
นับวันนับวัน
ตอนไหนได้แม่ได้แม่
กะ กาจริง
ฮะ ด่าทั้งไม่พอด่ากูอีก
ชมชมชม
แต่แม่เพคะ ยี่หวา เข้าไปได้เลยไม่เพคะ
อย่าพูดสิลูกจำแม่ไว้ให้ดีนะลูก
ทำไมเพคะเจ้าแม่
ก่อนที่จะไปเจอพี่มัสวินเวลาที่เจอเขานะลูกนะ
ทำตาหวานๆนะลูก แค่นี้เหรอคะเด็กแม่ ใช่ลูกแค่นี้
แค่นี้
ทำตา แค่นี้ใช่ไหมเพคะเด็กแม่
ใช่ ตอนที่แม่จะได้ผัวแม่ก็ทำแค่นี้ลูก
จริงเหรอเพคะ
ใช่
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเพคะเด็กแม่เด็กแม่น่ะลองเรียกเพื่อนมิตรสหายของเสด็จแม่สิเพคะ
ไม่น่าได้อะค่ะตอนเนี้ยชักกระตุกก่อน
ง่วงนอนก่อน
บอกเขาจะออกมาต้อนรับเราทั้งสามคน
แม่ไปเรียกเขาเอง
เพราะน่าจะกินกาแฟก่อน
ได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้ว่า
พี่ไม่เห็นได้ยินใครเลย โอ้โหเอา
เออ
โอ้โหสามคนเลยอ่ะ ไม่ขาดไปตัวแล้ว
มาจ้าผู้ชมผู้ชมมารับชมด้วยกันนะคะ
ไม่ขาดไปแล้วอันหนึ่ง
กำลังเข้มข้นเลย
โอ้ย ไม่ขาดยังพูดหลับหูหลับตา
หม่อมฉันมีใบสำรอง
ตรงไหนอีกล่ะ
นี่เอาที่ลูกสาวมา ว่าอย่างไร คิดถึง คิดถึงมันกันมาที่เนี่ย
นี่ใครเนี่ย
พระสหายหม่อมฉันไงเพคะ
โอ้โหนี่เพื่อนกันใช่ไหม
ใช่
ถึงว่าสิเคมีเข้ากันเชียว
นี่ใครเนี่ย ผัว ผัวเหรอ
เจริญสุข
ถวายบังคมนะเพคะ
จะอา
พระเจ้าค่ะคุณลุง
โอ้ นี่ยังไง ยี่หวาลูกสาวที่มั่นหมายเอาไว้กับผู้ชายฉัน พาลูกมาแต่งงานแล้วสิเนี่ยเป็นยังไงน้องมั่นหมายไปตั้งเงียบหายไปตั้งนานเลยเนี่ย เห็นไหมเจ้าพี่ของฉันบอกแล้วเสียชื่อหมดเลยเนี่ย
มันจะเสียชื่อได้อย่างไร
ประกาศครับประกาศ รถยี่ห้อมิตซูบิชิครับงองูจอจานเจ็ดศูนย์เก้าสามชลบุรีมาขยับรถด้วยครับ
ของใครอ่ะ
เออ
อะไร จะลุกขึ้นยืนเฉยๆไม่ใช่ของข้าพเจ้าสักหน่อย เออลุกขึ้นยืนก็ไม่ได้
พวกยี่หวาลูกแม่ โอ้ยเด็ดพ่อเด็ดแม่เพคะหม่อมฉันยี่หวาทำความเคารพเพคะเด็ดพ่อเด็ดแม่ หวังที่สุดแล้วเมื่อไหร่จะแต่งงานสักทีแล้วเพคะหม่อมฉัน
เออ
มา
อยู่คนเดียว มันเปล่าเปลี่ยวหัวใจตั้งนานแล้วนะเพคะเด็ดแม่จัดการตายแล้วเดี๋ยวแม่ให้แต่งเลยลูกเจ้าพี่ตามลูกชายมาเลย
เออ เออพี่พูดตรงๆเลยนะไม่ถูกชะตากับลูก
โอ้ยจะมาถูกชะตาได้ยังไงสวยขนาดนี้
ไม่มีหรอกวะ
เรียกมัสวินมาเลยเจ้าพี่
ผู้หญิงจะมายกขันหมาก
โอ้ยนี่มันปีอะไรแล้วเรียกมาเลยเจ้าพี่เรียกมาเลย
เอาทหารไปตามมัสวินมาขึ้นเฝ้าบัดเดี๋ยวนี้
บัดเดี๋ยวนี้องค์มัสวินเสด็จแล้ว
เดี๋ยวแม่ไม่แต่ง แต่ง
จ้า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 
โอ้โห
ตั้งแต่มีงานไม่ต้องโผเองนี่เดินชนกูเลยเหรอ
อ้าว
เป็นต้องโผเลยเหรอ
ทีหลังหยุด หยุดไม่เปิดไฟท้ายเปิดไฟแดงมันจะได้รู้ว่าหยุด
หยุดแล้วดูบ้างสิ
ก็บอกเลย
เมื่อวานไปคณะอะไรมา
ฮะ
ไปคณะอะไรมา
เออคณะที่บ้านรับงานเนี่ยพอดีว่า
ชื่อคณะ
ฮะ
ชื่อคณะอะไร
ยอดอกตัญญู
ชื่อน่ามีงานมาก
ไม่ใช่ทรพีเนรคุณเหรอ
ไม่ใช่อันนั้นคณะพี่ไม่ใช่คณะกู
วันนี้ถึงหน้าท้องพระโรงหลวงแล้ว
พระเจ้าค่ะ
ดูแลความเรียบร้อยให้ดี
เดี๋ยวเขาบอกไปดูแลความเรียบร้อยให้
เดี๋ยวเข้าไปหาเด็ดพ่อก่อน
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
เดี๋ยวเจ้าค่ะ
มัสวินลูกพ่อ
มึงทำอะไรของมึงเนี่ย
ก็นั่งอารักขาพระองค์ท่านไง
นี่ราชวังหลวงทำให้มันดีหน่อย
ฮะ
นี่วังหลวงนะ
วังหลวงหาอะไรฉากที่แล้วออกมากูก็นั่งตรงนี้ทำไมอ่ะ
ไม่ได้
ตรงนี้ในบัลลังก์ของกู
ใคร
ของกู
แกเป็นใครอ่ะ
เอ้ากูคือปิ่นสุวรรณเจ้าปกครองบัลลังก์แห่งนี้
เจ้า
เออ
เจ้าใหม่เจ้าเก่า
เฮ้ยเจ้าใหม่เจ้าเก่ากูคือเจ้าเก่าใช่ไหม
เจ้าเก่า
เออ
ถึงว่าเมเจ๊งเลยไปเปิดเจ้าใหม่สาขาสอง
นี่ กูคือพระเจ้าอยู่หัว
อะไรนะ
พระเจ้าอยู่หัวของแผ่นดิน
นี่รูปร่างเห่าวะเนี่ยอยู่หัว
ไอ้นี่เป็นใคร
เพื่อนเก้าหม่อมเองพระเจ้าค่ะ
มึงเก๋าเหรอ
เฮ้ยมึงมึงอะไรของมึงเนี่ยไม่ใช่สายไหม
เฮ้ยไอ้อะไรเนี่ย
อะไรเหรอ
นี่อะไรเนี่ย
โอ้
ไอ้นี่
ยืดใส่ใหม่เหรอ
มึงไปหิวมาจากไหนเนี่ย
เมื่อกี้คนดูให้เหมือนอย่างนี้เลย
สามหาว
พูดหาเดียวก็หลับแล้วตอนนี้กำลังง่วง
มึงได้เถียงคำไม่ตอบฟากนะ
ก็หมด ตกฟ้าขาหักกันสิ
มึงซ่าไงวะ
เอาตามไปซ่ากินโซดาไม่ต้องเขย่า แล้วแต่กูจะไป
เถียงพ่อมันไม่กลัวพ่อเลย
กูไปเรื่อย
ก็พ่อไปเถียงกับมันก่อนทำไม
ก็หม่อม
เออ ถ้าพ่อไม่พูดมันก็พูดไม่ได้นะ
ขอโทษ
พ่อไม่น่านับถือไงก็
สิ่งที่
แล้วมึงมายืนบัลลังก์กูทำไมเนี่ย
ของมึงไง
ของกู
ลิเกเลิกมึงยกไปเองนะ
อ่ะ
ก็หม่อมขอโทษที่ล่วงเกิน
เออ
ขอให้พระองค์ทรงสิ้นสวรรคตโดยไว
เอา โนออนสิ้นสวรรค์มงคล